สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SafeLane USA วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมเครื่องจักรหนักรุ่นใหม่ล่าสุดแห่งปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ Rock Blazer Bulldozer เครื่องจักรที่ออกแบบมาสำหรับงานก่อสร้างและอุตสาหกรรมหนัก พร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือชั้น เริ่มจากภายนอกกันก่อน Rock Blazer มาพร้อมดีไซน์ดุดันและทันสมัยตัวเครื่องเป็นสีเหลืองสดใสพร้อมเคลือบเมทัลลิกที่สะท้อนแสงได้อย่างสวยงามเมื่ออยู่ในโชว์รูม โครงสร้างตัวเครื่องแข็งแรงทนทาน ออกแบบให้สามารถรับแรงกดและรับน้ำหนักได้มาก ทำให้ทำงานในสภาพพื้นดินที่ซับซ้อนได้อย่างปลอดภัยและมั่นคง ด้านหน้ามาพร้อมใบมีดขนาดใหญ่ที่สามารถปรับองศาได้หลากหลาย ระบบไฮดรอลิกใหม่ช่วยให้การขุดหรือปรับระดับพื้นดินทำได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ไฟหน้าเลดช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในที่แสงน้อยได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะพบกับบรรยากาศที่หรูหราและทันสมัย ห้องโดยสารตกแต่งด้วยโทนสีดำและเหลือง เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีระปรับระดับได้หลายทิศทางพร้อมระบบกันสั่นสะเทือนในตัวแผงควบคุมเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบ หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รวมข้อมูลทั้งหมดไว้ในที่เดียว ทั้งสถานะเครื่องยนต์ความดันไฮดรอลิกและการควบคุมใบมีดมีจอยสติ๊กควบคุมที่ตอบสนองไวและระบบช่วยขับอัจฉริยะที่ปรับแรงดันให้เหมาะกับสภาพพื้นผิวอัตโนมัติ ทำให้การทำงานง่ายขึ้นปลอดภัยขึ้นและสะดวกมากขึ้น ในด้านสมรรถนะ Rock Blazer มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลขนาด สิบเอ็ดจุดแปด ลิตรให้กำลังสูงสุดถึง เก้าร้อยห้าสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลที่สามารถดันวัสดุหนักได้อย่างง่ายดาย ระบบส่งกำลังเป็นอัตโนมัติแบบ หก สปีดสามารถปรับเกียร์ตามโหลดงานจริง อีกทั้งยังมีระบบระบายความร้อนอัจฉริยะ ทำให้เครื่องทำงานเต็มประสิทธิภาพแม้ในสภาพอากาศร้อน สำหรับราคา Rock Blazer ถูกจัดให้อยู่ในระดับพรีเมียมประมาณ สิบสามจุดห้า ล้านบาทไทยหรือราว สามแสนแปดหมื่น ดอลลาร์อเมริกาเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ได้ ถือว่าคุ้มค่าสำหรับบริษัทก่อสร้างหรือเหมืองแร่ที่ต้องการเครื่องจักรทรงพลังและทันสมัย โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Rock Blazer เป็นบูลโดเซอร์ที่รวมทุกอย่างไว้ครบทั้งดีไซน์ล้ำยุค พลังที่เหนือชั้นและเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ช่วยให้การทำงานง่ายและปลอดภัย ถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเครื่องจักรหนัก นี่คืออีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SafeLane USA เพื่อไม่พลาดรีวิวเครื่องจักรและรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกขอบคุณทุกคนที่รับชมครับแล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SafeLane USA วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมเครื่องจักรหนักรุ่นใหม่ล่าสุดแห่งปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ Rock Blazer Bulldozer เครื่องจักรที่ออกแบบมาสำหรับงานก่อสร้างและอุตสาหกรรมหนัก พร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือชั้น เริ่มจากภายนอกกันก่อน Rock Blazer มาพร้อมดีไซน์ดุดันและทันสมัยตัวเครื่องเป็นสีเหลืองสดใสพร้อมเคลือบเมทัลลิกที่สะท้อนแสงได้อย่างสวยงามเมื่ออยู่ในโชว์รูม โครงสร้างตัวเครื่องแข็งแรงทนทาน ออกแบบให้สามารถรับแรงกดและรับน้ำหนักได้มาก ทำให้ทำงานในสภาพพื้นดินที่ซับซ้อนได้อย่างปลอดภัยและมั่นคง ด้านหน้ามาพร้อมใบมีดขนาดใหญ่ที่สามารถปรับองศาได้หลากหลาย ระบบไฮดรอลิกใหม่ช่วยให้การขุดหรือปรับระดับพื้นดินทำได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ไฟหน้าเลดช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในที่แสงน้อยได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะพบกับบรรยากาศที่หรูหราและทันสมัย ห้องโดยสารตกแต่งด้วยโทนสีดำและเหลือง เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีระปรับระดับได้หลายทิศทางพร้อมระบบกันสั่นสะเทือนในตัวแผงควบคุมเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบ หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รวมข้อมูลทั้งหมดไว้ในที่เดียว ทั้งสถานะเครื่องยนต์ความดันไฮดรอลิกและการควบคุมใบมีดมีจอยสติ๊กควบคุมที่ตอบสนองไวและระบบช่วยขับอัจฉริยะที่ปรับแรงดันให้เหมาะกับสภาพพื้นผิวอัตโนมัติทำให้การทำงานง่ายขึ้นปลอดภัยขึ้นและสะดวกมากขึ้น ในด้านสมรรถนะ Rock Blazer มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลขนาด สิบเอ็ดจุดแปด ลิตรให้กำลังสูงสุดถึง เก้าร้อยห้าสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลที่สามารถดันวัสดุหนักได้อย่างง่ายดาย ระบบส่งกำลังเป็นอัตโนมัติแบบ หก สปีดสามารถปรับเกียร์ตามโหลดงานจริง อีกทั้งยังมีระบบระบายความร้อนอัจฉริยะทำให้เครื่องทำงานเต็มประสิทธิภาพแม้ในสภาพอากาศร้อน สำหรับราคา Rock Blazer ถูกจัดให้อยู่ในระดับพรีเมียมประมาณ สิบสามจุดห้า ล้านบาทไทยหรือราว สามแสนแปดหมื่น ดอลลาร์อเมริกาเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ได้ ถือว่าคุ้มค่าสำหรับบริษัทก่อสร้างหรือเหมืองแร่ที่ต้องการเครื่องจักรทรงพลังและทันสมัย โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Rock Blazer เป็นบูลโดเซอร์ที่รวมทุกอย่างไว้ครบทั้งดีไซน์ล้ำยุค พลังที่เหนือชั้นและเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ช่วยให้การทำงานง่ายและปลอดภัย ถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเครื่องจักรหนัก นี่คืออีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ควร